สวัสดียามแลงค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวนาสุคู่สุคนเด้อค่ะ หนูย่างเข้ามาในสวนค่ะว่าสิไปหามะม่วงมากิน เลยแวะเบิ่งนา หนูมาเห็นลูกป่าอยู่ในนาค่ะหลายหลายก็เลยถ่ายคลิปมาให้เบิ่งค่ะ ลูกปลาช่อนหรือว่าลูกปลาหมอคะ นี่หนูบ่ฮู้จักหนูบ่มีความรู้เรื่องป่านะคะ เห็นนี่มันหลายนะคะหนูก็เลยแบบ มาถ่ายให้เบิ่ง หลายขนาดเลย วนไปวนมายังซีแหละค่ะ ลูกป่าอย่างคะนี่ ซุนเจ้าเห็นบ่คะ บ่กล้าลงไปค่ะ เดี๋ยวตก ตกขี้โคลน โอ้ยโอ้ยตกอีหลีแล้ว นั่นดิ แต่ว่าหนูเห็นแม่มันเฝ้าอยู่ มันเป็นปลาปลาหมอค่ะแม่นบ่คะลูกปลาหมอบ่ นี่ฝูงปลาน้อยๆนี่ค่ะ หรือว่าลูกปลาช่อนคะ ซุมเจ้า มันไผ่มีความรู้บอกหนูแน่ พูนมันอยู่ทางพูน โอ้ยตกตกตกเอ้ยลูกปลานั้น โอ้ยโอ้ยไปทางพูน ย่างอีกอะ โอ้ยทางพูนหลาย พูนหนีกันตะพื้ตะพือ เอาละ ลง ลงลง ในนาบ่มีต้นข้าวค่ะมีแต่ต้นหญ้า และก็ลูกป่าน้อยๆ ไปแล้ว หายไปจากกองหมดแล้วค่ะยานคนแฮะ มึงบ่ต้องยานเอื้อยดอกลูกป่าเอ้ย ยานนกผู้หนา อุ้ย นั่นไผ่มีความรู้พิมพ์บอกให้แน่เด้อค่ะว่าลูกป่าอย่างอ้ายทางพุ้นซุมเจ้า ลายขนาดเลยพุ่นพุ่นพุ่น อ๋ออยู่พุ่นอยู่พุ่น ค่อยลงทุนลงนามาเลยด้วยค่ะนี่ แล้วถ้าหินเจ้าเบิ้งนี่ว่ามันหลายนี่ค่ะ นี่ นี่ วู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  นี่ แต่ว่าหนูเห็น ปลาหมอด้วยค่ะอยู่ไกลๆมันตัวใหญ่ๆนะคะ ไม่รู้ปลาหมอบ่คะ มันไผมีความรู้พิมพ์บอกหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ